เม็กกาโลดอน ปลาฉลามก่อนยุคประวัติศาสตร์ มันคือปลาฉลามที่ตัวใหญ่ที่สุด ที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ขนาดของมันใหญ่กว่าปลาฉลามขาวในยุคปัจจุบัน ใหญ่กว่าไลโอโพเลดอน และไคโลโนซอรัส สัตว์นักล่าดึกดำบรรพ์อีกต่างหาก วันนี้ช่องหยิบมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับ เก้า ข้อ เกี่ยวกับเม็กกาโลดอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องหยิบมาเล่าด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วมารับชมกันได้เลยครับ หนึ่ง เม็กกาโลดอน หรือเรียกสั้นๆว่าเม็ก มันคือปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ คาโลเคิลเมกาโลดอน แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อทางวิทยาศาสตร์ใหม่เป็น โอโตดัสเมกาโลดอน จัดอยู่ในวงโอโตดอนติเดส ซึ่งเป็นวงปลาฉลามขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ สอง เม็กกาโลดอน มาจากภาษากรีกโบราณคำว่า เมกะ มีความหมายคำว่าใหญ่ ทรงพลัง และคำว่า โอโดอุส ที่มีความหมายว่าฟันขนาดใหญ่ สาม เม็กกาโลดอน ขนาดตัวโตเต็มวัย จะยาวได้ถึง สิบแปด เมตร โดยคาดการขนาดของเจ้าเม็กกาโลดอน จากหลักฐานก็คือ ฟันฟอสซิลหลายพันซี่ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยกันมากมาย ถึงขนาดตัวของมัน และในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา นักบรรพชีวินวิทยาได้ประมาณการขนาดตัวของมันจากขนาดฟันที่พบ และการเอาไปเปรียบเทียบกับฉลามขาวในยุคปัจจุบัน ก็ได้พบว่าขนาดของมันตั้งแต่หางถึงหัว ยาวราวๆ สิบสองถึงสิบสาม เมตรเลยทีเดียว จากข้อมูลปัจจุบันเจ้าตัวเต็มวัยอาจจะมีความยาวได้ถึง สิบหกถึงสิบแปด เมตร และมีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตันเลยทีเดียว และหากมีตัวไหนที่กินเก่งกว่าชาวบ้าน ก็อาจจะมีตัวขนาดใหญ่มากกว่า สิบแปด เมตรก็เป็นได้ สี่ อาหารที่ชอบกินของเม็กกาโลดอน มันชอบกินปลาวาฬมาตั้งแต่สมัยก่อนยุคประวัติศาสตร์ ในช่วงยุคไพโอซีนและยุคไมโอซีน นอกจากนั้นมันยังมีพวกปลาโลมา ปลาหมึกยักษ์ เต่ายักษ์ ก็เป็นอาหารที่โปรดปรานของเจ้าเม็กกาโลดอนเช่นเดียวกัน ห้า เม็กกาโลดอน มีแรงกัดที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก ในปี สองพันแปด ทีมวิจัยร่วมของออสเตรเลียและสหรัฐได้ร่วมกันคำนวณแรงกัดของเจ้าเม็กกาโลดอนด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ ผลก็คือ ฉลามขาวในยุคปัจจุบันเทียบไม่ติดด้วยแรงกัดแค่ หนึ่งจุดแปด ตัน แต่เจ้าเม็กกาโลดอนมีแรงกัดมากถึง สิบถึงสิบแปด ตัน แรงกัดขนาดนั้นมีมากพอที่จะบดขยี้กะโหลกของปลาวาฬได้อย่างง่ายดาย แม้แต่แรงกัดของเจ้าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ไดโนเสาร์นักล่าชื่อดังก็ยังเทียบไม่ติด หก ฟันของเม็กกาโลดอนยาวกว่าเจ็ดนิ้ว และมันยังได้ฉายาว่าไอ้ฟันยักษ์ที่ไม่ได้มาเล่นๆ ฟันของมันมีลักษณะหยักเป็นรูปหัวใจ เมื่อเทียบกับฟันของฉลามขาวในยุคปัจจุบันที่ยาวเพียงแค่สามนิ้ว เป็นไงล่ะครับ ไม่ได้มาเล่นๆเลยนะครับเนี่ย เจ็ด เม็กกาโลดอนจะกัดครีบของเหยื่อก่อนเสมอ ตามการจำลองด้วยระบบคอมพิวเตอร์ การล่าเหยื่อของเจ้าเม็กกาโลดอนมีความแตกต่างจากฉลามขาวที่พุ่งตรงไปยังเหยื่อเพื่อกัดลิ้มรสชาติเนื้อนุ่มๆทันที ส่วนเจ้าเม็กกาโลดอนจะกัดครีบของเหยื่อก่อน เพื่อไม่ให้เหยื่อว่ายน้ำหนีไปได้ ก่อนที่จะพุ่งกัดใส่เหยื่อเพื่อปลิดชีพแล้วจับกินในที่สุด แปด เม็กกาโลดอนเคยมีฉายาว่าหินลิ้น เนื่องจากเม็กกาโลดอนมีการผลัดฟันอยู่ตลอด ฟันที่หลุดออกมาหลายพันซี่ตลอดช่วงชีวิตของมัน กระจายไปทั่วโลก ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด แพทย์ชาวยุโรปที่มีชื่อว่านิโคลัส สเตโน ขณะทำการรักษาก็ได้พบเห็นหินลิ้นที่เป็นฟันของฉลามของชาวบ้านคนหนึ่ง จนเป็นสาเหตุให้นักประวัติศาสตร์บางคนถึงกับยกย่องสเตโนว่าเป็นนักบรรพชีวินวิทยาคนแรกของโลกเลยทีเดียว เก้า ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเม็กกาโลดอนถึงสูญพันธุ์ มีทฤษฎีมากมายพูดถึงการสูญพันธุ์ของพวกมัน บางก็ว่าเกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากการสิ้นสุดของยุคน้ำแข็ง หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าของโปรดของพวกมันอย่างปลาวาฬยักษ์ที่มีจำนวนน้อยลงไม่พอแก่การกิน บางคนก็ยังเชื่อว่าจริงๆแล้วพวกมันยังแฝงตัวอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทร แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะยืนยันได้ว่าพวกมันสูญพันธุ์เพราะอะไรกันแน่ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องหยิบมาเล่าด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ